สวัสดีค่ะน้องพลอยแพง
สวัสดีค่ะวันนี้หนูล้างจานให้เพื่อนๆดูค่ะ
ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้หนูทำงานบ้านได้ถูกต้อง
อืมโอเค
วันนี้ครอบครัวหนูใจดีมากๆ
ใจดีมากๆเลยเหรอคะ พลอยแพงช่วยคุณแม่คุณพ่อทำงานบ้านได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลย คุณพ่อคุณแม่สอนหรือใครสอนคะเนี่ย
ตัวเองทำเองค่ะ
แล้วตัวเองทำเองเหรอคะโอ้เก่งจังเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกศิษย์คุณครูหนาคุณครูเก๋ใช่ไหมคะเนี่ย
แม่
อยู่โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
อยู่โรงเรียนพ่อแม่สกุลจงเพาะค่ะ
เออค่ะห้องคุณครูอะไรคะ
ห้องคุณครูนากับครูเก๋ค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่ขอดูซิล้างจานเก่งจริงไหม โอ้โห เก่งมากค่ะอันนี้ฝีมือน้องพลอยแพงนะคะ สะอาดไหมไหนคุณแม่ดูโอ้สะอาด ไหนดูสิคะ เยี่ยมเลย เก่งมากๆเลยนะคะ ล้างจานเสร็จแล้วล้างฟองน้ำเก็บดีๆด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เอาผ้าเช็ดขอบอ่างด้วยนะคะ ปิดน้ำให้เรียบร้อย เก่งจังเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวขอล้างอันนี้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเช็ดอันนี้ก่อน